สวัสดีค่ะ 欢迎大家收看泰国 in Trend ค่ะ每一次见到我ปูจ๋า都可以学到泰国流行语ค่ะ我们一起来听一听吧。现在他们在日常生活中常用的词汇。今天ปูจ๋า来讲แซว แซว中文就是逗逗，有三个方面。第一就是开玩笑，比如
ถ้าคุณพลอยเชอร์มันไม่สบายนะครับ คุณจะเป็นคนเดียวในงานที่ทาวิกวาโปรับได้ถนัดที่สุดนะครับ เรียกได้ว่าทาตรงคอหอยเย็นถึงสะดือเลยทีเดียว
第二是逗生气的女人开心。
แพลว แพลวรู้ไหม ซันสแน็ค1เม็ดเรียกว่าอะไร ทานตะวัน 4เม็ด
ทัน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 
ประทับใจไหม
อ่ะ ทานซะ ช่วยบำรุงประสาท
第三是用在恋爱，男人想追女人呐。
ช่วยดูหนังสือหน่อยได้ป่ะครับ ผมเปิดไปมันมีแค่หน้าเดียวครับผม คือเปิดไปหน้าไหนก็มีแต่หน้าคุณนะครับ ว่างสักมีสักแป๊บหนึ่งป่ะครับ ว่างพอที่จะเป็นแฟนผมได้ป่ะครับ ช่วยดูผงให้หน่อยได้ป่ะครับ
ดูอะไรนะ
ผงครับ ผงอยากรู้จักคุณครับ
เสี่ยวนะ พี่เสี่ยวนะ
开玩笑的说，让被逗的那个人感觉害羞，令人大笑。或者有些人忽然发火。接下来，ปูจ๋า给大家举几个例子啊。
เฮ้ยน้องสาวทำไมดอกทานตะวันที่หูสวยจังเลยอ่ะน่ารักอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
อย่าแซวดิเขิน อย่าแซวดิเขิน 第二部分，洞口。
แซว แซว
如果你们想了解更多泰国流行语，可以在我们泰国 in Trend
泰国 in Trend。
一起 get in trend 吧，下集更精彩，不要错过นะคะ บ๊ายบาย。